สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับผมใครที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจจะซื้อซิมเทพคงกระพันจากค่าย dtac ครับผมในราคาเต็มทั้งหมด 2,290 บาท กับซิมเทพ ais ซิมเน็ตมาราธอน MAX นะครับผมจากค่าย ais นะผมในราคาเต็มอยู่ที่ 2,750 บาท ห่างกันประมาณ 600-700 บาทนะผมแล้วไม่รู้จะซื้อตัวไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้นะผมว่าจะซื้อตัวไหนแล้วมันดีกว่ากันนั่นเองครับผมโดยสเปคหลักๆทั้ง 2 ค่าย 2 อันนี้แทบจะเหมือนกันเลยครับผมก็คือให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดอยู่ที่ 15 เมกะบิต per second ให้ปริมาณอยู่ที่ 100 จิกต่อเดือน ก็โดยโปรหลักทั้งหมดก็คล้ายๆกันเลยนะผมแค่ต่างคนละค่ายระหว่าง ais กับ dtac นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบความเร็วของทั้ง 2 ซิมดูครับผมว่าซิมไหนให้ความเร็วและค่าประสิทธิภาพต่างๆ ที่ดีกว่ากัน แล้วนอกจากความเร็วที่แตกต่างกันแล้วครับผม แล้วถ้าเอาไปใช้งานจริงอะ ประสิทธิภาพมันแตกต่างกันไหมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันต่อเลย เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวฟ้าผลการทดสอบนะผมมือถือเครื่องซ้ายก็คือจะใส่ซิมไอ้เจ้าซิม dtac คงกระพันนะผมสำหรับมือถือเครื่องขวาอันนี้ครับผมใส่ซิมเน็ตมาราธอน MAX นะผมเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกันเลยนะครับผมปุ๊บ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูความเร็วที่จะได้ครับผมราคาต่างกันประมาณ 400-500 บาท แต่ความเร็วที่ได้จะแตกต่างกันไหมครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบความเร็วอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เว็บนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตัวจ่ายแพงนะครับผม อันนี้นะผมให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 70กว่าเมกนะครับผมแต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 68 เมกนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้งานจริงความเร็วสูงสุดมันอยู่ที่ 15 เมกะบิต per second ดังนั้นเล่นจริงก็ได้ 15 เมกะบิต per second นะผมจากซิมเน็ตมาราธอน MAX นั่นเองนะครับผม ส่วนซิมคงกระพันจากค่าย dtac นะครับผมที่ผมทดสอบได้ผมอยู่ที่ 13.4 เมกะบิต per second ส่วนความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 10 เมกะบิต per second นะผมดังนั้นผมความเร็วที่เพื่อนๆใช้จริงก็อยู่ที่ประมาณ 10 เมกนั่นเองครับผมซึ่งในยกแรกตรงนี้ครับผมทางซิมเน็ตมาราธอน MAX จากค่าย ais จะดูมีภาษีกว่านั่นเองครับผมเพราะว่าความเร็ว test สูงสุดอะได้เกิน 15 เมกะบิต per second นะครับผม ดังนั้นแต่ว่าไอ้เจ้าซิม dtac คงกระพันอะถูกกว่าก็จริงแต่ว่าความเร็วมัน run ได้ไม่ถึง 15 เมกะบิต per second นั่นเองครับผมแต่ว่าตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เพื่อนๆใช้งานด้วยนะผมถ้าเพื่อนๆไปใช้งานในเมืองอาจจะได้ 15 เมกเท่ากันก็ได้ แต่นี้ที่ผมทดสอบที่บ้านผมนะผมไอ้เจ้าซิมเน็ตมาราธอน MAX ตัวนี้ได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบอีกเว็บไซต์หนึ่งครับคือ fast.com นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูซิว่าทั้ง 2 ซิมครับผมให้ความเร็วที่ใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกันยังไงกับเว็บที่แล้วนะผม ซึ่งตรงนี้ครับผมทางซิมเน็ตมาราธอน MAX ให้ความเร็วเต็มเลยนะครับผมที่ 15 เมกะบิต per second ส่วนซิม dtac คงกระพันครับความเร็วอยู่ที่ 8.6 เมกะบิต per second นั่นเองครับผม ดังนั้นนะผมในแง่ของเรื่องความเร็วครับทางซิมเน็ตมาราธอน MAX ครับผมแม้แพงกว่าครับ แต่ว่าก็ให้ความเร็วเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมนี่โอเค ส่วนค่าความเร็วในการอัปโหลดซิมเน็ตมาราธอน MAX ก็ได้มากกว่าครับอยู่ที่ 21 เมกะบิต per second ส่วนซิม dtac คงกระพันกับความเร็วในการอัปโหลดอยู่ที่ 8.3 เมกะบิต per second ก็น้อยกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองครับผม ดังนั้นนะผมสำหรับในแง่การทดสอบความเร็วครับซิมเน็ตมาราธอน MAX ตัวนี้ชนะซิมเน็ตคงกระพันจากค่าย dtac นะผม แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของราคาที่ถูกกว่านะผม ไอ้เจ้าซิมเน็ต dtac คงกระพันก็ถูกกว่านั่นเองครับผมอ่ะดังนั้นตอนนี้แต่ละค่ายมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วผมว่าไอ้เจ้านี้ได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่แรงกว่า แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ถูกกว่านั่นเองครับผมสำหรับในเรื่องต่อไปที่ผมอยากจะทดสอบให้เพื่อนๆฟังกันก็คือ เรื่องการใช้งานจริงนั่นเองครับผม โดยทั่วไปครับถ้าเกิดความเร็วขนาดนี้เรื่องโซเชียลมีเดียมันใช้งานได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าลองเอามาดูวิดีโอที่มันต้องเขาเรียกต้องมีการประมวลผลหรือใช้ความเร็วที่สูงขึ้น ทั้ง 2 อันจะมีปัญหาในการดูวิดีโอหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมเอาครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหนังที่เป็น Public Domain Video นะครับผม เอาครับผมเดี๋ยวจะลองเปิดวิดีโอทั้งสองอันกันนะครับผมนี่ เดี๋ยวดูความละเอียดนะครับผม อันนี้ที่ 1080p นะครับผม อันนี้ก็จะปรับที่ 1080p เหมือนกัน คราวนี้ผมจะลองข้ามดูครับผมว่าสะดุดไหม เนี่ยเพื่อนๆลองดูครับผม ในแง่การใช้งานจริงครับเห็นปะเมื่อเพื่อนๆดูวิดีโอที่ความคมชัดที่ 1080p ครับผม ทั้ง2ซิมครับผมสามารถเล่นวิดีโอได้แบบลื่นๆเลยนะผมดังนั้นเรื่องการใช้งานทั่วๆไปอ่ะ ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับผมเห็นปะเล่นได้เลยครับกดข้ามปุ๊บรอไม่ถึงวิมันไปแล้วเห็นปะเนี่ยเห็นปะ เพื่อนๆลองดูครับผมนี่เห็นปะ สามารถกดดูได้เลยนะครับผม ดังนั้นนะผมถ้าเพื่อนๆจะเลือกตัดสินใจระหว่างซิมคงกระพันกับซิมเน็ตมาราธอน MAX เพื่อนๆก็ลองดูครับผม ถ้าอยากได้เน็ตแรงหน่อย แต่ว่าใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ซิมเน็ตมาราธอน MAX นั่นเองครับผม แต่ว่าถ้าใครงบน้อยงบจำกัดนะผมมาซิมคงกระพันนะผมความเร็วน้อยกว่าหน่อย แต่ว่าใช้งานทั่วไปก็ไม่มีปัญหาครับถูกกว่าประมาณ 400-500 บาทนั่นเองครับผม ดังนั้นใครชอบอันไหนก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ทิ้งใต้คลิปนี้เลยนะผม แต่ว่าคนงบน้อยครับมาซิมคงกระพันดีกว่านั่นเองครับผม เอาละครับผมคลิปนี้ไปครับ สวัสดีครับ